สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรวอีกนะคะ แพรวchannel อะไรอะ channel อ๋อ Paper Pusher นะคะ เปลี่ยนชื่อ channel อีกแล้ว ถ้าใครไม่อยากจะมา ลำไยกับการเปลี่ยนชื่อ channel ของแพรวบ่อยๆนะคะ ได้โปรดกด subscribe แพรวด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยก็ดีค่ะ เพื่อ ที่จะได้ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าแพรวจะเปลี่ยนชื่อ channel ไปแล้ว ก็วันนี้ก็ จะมาแชร์เรื่องราววิธีลดผมร่วงฉบับคนขี้เกียจให้ฟังนะคะ แบบเป็นวิธีแบบง่ายๆ เนื่องจากวันก่อนเนี่ยพอไปเจอ โพสต์ของเพื่อนไปอ่านโพสต์ของเพื่อนมา เพื่อนก็มาจากรายการมาจากเพจที่แชร์ รายการคนญี่ปุ่นอีกทีถึงวิธีสระผมที่ถูกต้อง วิธีสระผมเนี้ยก็จะช่วยลดผมร่วงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอด้วยความที่ เป็นคนที่แบบว่าหันมาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะก็เลยอยากจะแชร์ไอเดียว่าเรามีวิธีอะไรบ้าง เพราะว่าไอการดูแล ไม่ให้ผมร่วงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสระผมไง ต้องเล่าที่มาก่อนว่า เมื่อก่อนเนี่ย ผมเหนามาก แบบผมเยอะอะเป็นคนผมเยอะ ก็เลยไม่เคยแคร์แบบผมร่วงฉันก็สะบัดบ๊อบจ้าไม่สนใจ ไม่สนใจ เพราะฉัน ผมหนา แต่อยู่มาวันหนึ่ง อยู่ๆก็มี พี่ที่ทำงาน เขาทักขึ้นมา คือเขาเดินตามหลังเขามา แล้วเขาสังเกตเห็นกระหม่อม หรือไอ้ขวัญเขาเนี่ย มันใหญ่มาก แบบ คือมันเห็นชัดว่าหัวล้านอะ ผมมากไอ้เราก็แบบ อะไรอะกรี๊ดกรี๊ดในใจ เพราะพี่เขาขำหนักมากตอนนั้นพี่ ขำกับเพื่อนร่วมงานอีกคน คือแบบตอนนั้นผมคืออายมาก หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่เริ่มหันมาดูแลหนังศีรษะและเส้นผมตัวเองนะคะ ปกติเป็นคนไม่ดูแลตัวเองไง ก็อย่างที่บอกเป็นคนขี้เกียจดูแลตัวเองนะคะ มันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา วิธีลดผมร่วงง่ายๆฉบับคนพี่ขี้เกียจนะคะ ไอ้ยา ก็เนี่ยแหละ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่า เกริ่นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับผมก่อนว่า ปกติคนเราแบบผมจะร่วงประมาณ 50-100 เส้นต่อวัน แต่ถ้าสระผมเนี่ย ผมมันจะร่วงมากขึ้นเป็น 2 เท่า เพราะฉะนั้น ประการแรก ก็คือห้ามสระผมบ่อยนะคะ ห้ามสระผมบ่อยเด็ดขาด สระผมทุกวันก็ ไม่ได้นะ มันจะคือการสระผมเนี่ยมันคือการ เหมือนไปทำให้กระตุ้นให้แบบว่า ผมที่มันใกล้จะหลุดอยู่แล้วมันหลุดเร็วขึ้นนะ ก็มันเลยเกิดเป็น2เท่าไง เพราะงั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ผมเรายิ่งบางง่ายขึ้น มันดีแหละที่ทำให้หนังศีรษะเราไม่มัน แต่ว่า มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยประการแรกของวิธีลด ผมร่วงนะคะ คืออย่าสระผมบ่อย แต่ถ้าใครทนไม่ไหวจริงๆเนี่ย สระวันเว้นวันอย่างเงี้ย ก็อย่างมากนะ สระวันเว้นวัน แล้วก็ใช้ตัวช่วยอย่างแพรวเป็นคน ตอนยังขาไม่เดี้ยงนะ พอคนวิ่งออกกำลังกายเนี่ย ผมเต็มเป็นด้วยเหงื่อทุกวันน่ะ ก็เลยต้องใช้ นี่ค่ะ ได้แชมพูนะคะ เอามาช่วย ให้ผมเราไม่มันไม่เหม็นระหว่าง การสระผม อย่างเราสระวันจันทร์วันเว้นวันเนี่ย วันจันทร์เราสระผม วันอังคารใช้นี้ วันพุธค่อยสระใหม่ เดี๋ยว disclaimer บอกก่อนว่า ทุกอย่างที่แพรจะนำมาเสนอวันนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ใช้เองนะคะ คิดว่า work แล้วก็เลยเอามา แบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รับชม รับฟัง และ พิจารณาเอาไปปรับใช้นะคะ ก็ประการแรกก็ผ่านไปแล้ว การต่อไปคือสระผม อันนี้คือจากคลิปเนี่ยแหละ จากรายการทีวี ก็คือ เปลี่ยน mindset ว่าการใช้น้ำเปล่าสระ การเปลี่ยน mindset จากการแค่ให้น้ำเปล่ามันโดนหัวเนี่ย เอ้ย โดนผมเนี่ย แล้วลงแชมพูเลยเนี่ย เปลี่ยนมันเป็น mindset ที่ว่า เราสระผมด้วยน้ำเปล่านะคะ ก็คือ เขาให้เหตุผลว่าความจริงอ่ะ การที่ แง่ผมเราโดนล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ย มันก็คือลดความสกปรกไปประมาณ 90% แล้วอะ เพราะงั้นน่ะ เราควรเน้นที่ขั้นตอนแรกสุดก็คือตอนโดนน้ำเปล่า ก็คือล้างเส้นผมนะคะ เป็นการล้างเส้นผม ส่วน ขั้นตอนแชมพูเนี่ย มันคือการ สระหนังศีรษะนะคะ ไม่ใช่สระผมนะคะ ก็คือ เราเอาแชมพูเนี่ย มาขยี้ให้เกิดฟองก่อน ขยี้ด้วยนะ ต้องเกิดฟองเลยนะ ไม่ใช่แค่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงหัวเลย หรือว่าเอาแชมพูใส่หัวเลย เพราะมันจะ ทำให้เกิดการระคายเคืองหนังศีรษะได้ ก็เกิดฟอง แล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ยเวลาวิธีนวดหนังศีรษะก็คือก้มหัวลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มนวดจากท้ายทอยนะคะ แล้วก็นวดหัวให้ทั่วเลยค่ะ นวดหนังหัวไม่ใช่นวดหัว นวดหนังหัวให้ทั่วนะคะ ใช้เขาเรียกอุ้ง มือ อุ้งนิ้ว เป็นตัวนวดนะคะ อย่าใช้เล็บเด็ดขาด ถ้าเกิดใครเล็บยาวเนี่ย มีตัวช่วยก็คือ ไอ้บัชอย่างเงี้ย แปรงหน้าตาประมาณเนี้ย มันคือแปรงสระผมอะ หาซื้อได้ตามร้านโชห่วยในห้างนะคะ พวกมูจิ มินิโซ อะไรพวกเนี้ย มีอยู่แล้วเพราะพ่อเคยไปหาจากพวกนั้นนั่นแหละ ก็เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะมันจะช่วย กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณหนังศีรษะของเรา ก็คือกระตุ้นให้เกิดรากผมนั่นแหละ ก็ใช้ตัวนี้ไปได้นะคะ ทั้งในรูปแบบอย่างนี้ แล้วก็ในรูปแบบอย่างนี้นะคะ หัวยุ่งหมดละ ก็หมดขั้นตอนแรกก็คือสระผม อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง แชมพูสระผมนะคะ ห้ามมี ไม่ใช่ห้ามมีแต่แบบ ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงก็พยายามมีให้น้อยที่สุดไอ้พวก สารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อหนังศีรษะ ได้แก่อะไร ได้แก่สารก่อฟอง พวก SLS SLES SLS คือ เดี๋ยวนะ ขอดูโพยหน่อย ชื่อยาว โซเดียมลอริลซัลเฟต แล้วก็ SLES คือโซเดียมลอริลเอเทอร์ซัลเฟตนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือสารกันเสียพวกพาราเบนอะไรพวกนี้ พาราเบนทั้ง ฟอร์มาลดีไฮด์อะไรพวกนี้ อย่าไปใช้ แล้วก็มีถ้าเกิดแบบใครแบบ ซีเรียสมากจริงๆก็อย่าไปใช้พวกซิลิโคนด้วยที่มันมี ดูตรงฉลากแชมพูอะว่าไม่มี SLS ไม่มี SLES ไม่มีพาราเบน ฟอร์มาลดีไฮด์ ซิลิโคน อาจจะรวมไปถึงแอลกอฮอล์ สีสังเคราะห์น้ำหอมอะไรเพราะพวกนี้ก่อให้เกิดความระคายเคืองหมด แต่แพลไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะก็ดูหลักๆไอ้พวกสารกันเสียกับ สารก่อฟองก็พอ ก็พอ แชมพูเสร็จก็ครีมนวดนะคะ ครีมนวดเนี่ย ก็เหมือนกัน เอามานวดผมนะคะ ครีมนวดเนี่ย นวดอย่างเงี้ย นวดอย่างเงี้ย อย่าไปลงหนังหัวเด็ดขาดนะคะ อย่าให้มันไปสัมผัสหนังหัวนะคะ พึงตระหนักไว้ว่าครีมนวดผมคือเอาไว้นวดผมนะคะ แต่แชมพูสระผมเนี่ย ไม่ได้สระผม แต่เราสระหนังหัวนะคะ หนังศีรษะนะคะ ก็พอหมดขั้นตอนครีมนวด สำหรับคนที่ใช้ครีมนวด ซึ่งแพลเป็นคนนั้น แพลต้องการผมนุ่มก็คือ แพลต้องใช้ครีมนวด หมดขั้นตอนครีมนวดก็เป็นขั้นตอนล้างนะคะ จริงๆหลังสระแชมพูก็เหมือนกันอะวิธีเดียวกัน คือการล้างเนี่ยต้องล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดต้องทำยังไง ก็คือก้มหัวอะไรอีกแล้ว ก้มหัวเราเริ่มล้างจากท้ายทอยก็คือเวลาล้างเนี่ยล้างแบบก้มหัว เพราะว่า ตามกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ย แชมพูเอยครีมนวดเอยเนี่ยมันจะลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไปกองอยู่ตรงท้ายทอยตรงต้นคอเนี่ย ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่มันจะไม่สะอาดเราจะล้างไม่สะอาด เพราะงั้น ให้ก้มหัวแล้วก็ล้างนะคะอย่างเงี้ยจะสะอาดกว่าแล้วก็ระหว่างล้างก็นวดไปด้วยเอามันให้หมดเอาออกมันให้หมดเอาจากออกจากผมเราให้หมด ล้างทั้งแบบก้มหัวเราล้างแบบ ล้างแบบตรงดิ่งด้วยเพราะว่า เราต้องเอามันออกให้หมดนะคะต้องสะอาดจริงๆนะคะ ไม่งั้นจะเกิดความตกค้างได้นะคะ พอสระผมเสร็จ ขั้นตอนที่สำคัญมากอีกอย่างนึงก็คือให้รีบพันหัว ด้วย ผ้าขนหนูแบบ สำหรับพันหัวโดยเฉพาะอ่ะ เพราะว่ามันจะ ทำให้ ผมแห้งเร็วกว่าคือมันดูดซับน้ำได้ดีกว่าแล้วก็มันอ่อนโยนต่อเส้นผมมากกว่านะคะ อย่าไปใช้ผ้าขนหนูทั่วไป ก็ รีบพันหัวแล้วก็เอา ไดร์เป่าผม มาเป่าให้แห้งภายใน5นาที เดี๋ยวต้อง แยกก่อนว่าทำไมให้เป่ากับไอ้นี่ตอนที่พันหัวอยู่เพราะว่ามันจะช่วยให้ผมแห้งเร็วขึ้น แล้วก็ ลดความร้อนอ่ะคือมันลดทำให้ผมเสียน้อยลงกับเวลาเป่าไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่ทันใจจริงๆอ่ะก็ไม่ต้อง ก็คือเอาอันนี้ออกพออันนี้ซับเสร็จเอาออกแล้วก็เป่าผมก็ได้เป่าผม ให้เสร็จภายใน5นาที ทำไมต้อง5นาทีเพราะว่า ถ้าเกิดผมไม่แห้งผมแห้งช้าเนี่ยการปล่อยให้ผมแบบแห้งช้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดเชื้อรา ความอับชื้นทำลายหนังศีรษะได้จ้าผมหัวพังนะจ้าเพราะงั้น สำคัญมากๆต้องเป่าให้แห้งภายใน5นาทีก็คือวิธีเป่าเนี่ย ก็ก้ม เป่าใช้ลมเย็นนะแต่ถ้าเกิดใคร ใจร้อนจะใช้ลมร้อนก็ ควรจะใช้พวกอย่างเงี้ยพวกออย กันความร้อนด้วยไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็วิธีเป่าเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยเหมือนตอนสระผมก็คือก้มหัวลงไปแล้วก็เป่า จากใครเป่าแบบตอนก้มหัวเป่าเพราะว่าเอ๊ะ ที่ถ้าเกิดเราเป่าธรรมดาเนี่ยมันจะไม่แห้ง เพราะมันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย มันอยู่ข้างในใช่ปะ ตรงนี้แหละส่วนอับชื้นเลยเพราะงั้นเราต้องก้มหัวเป่าผมนะจ๊ะ พอก้มหัวเป่าผมเสร็จแล้วเราก็มาเป่าไอ้พวกอย่างนี้อีกทีนะจ๊ะ เอาให้มั่นใจว่าหนังศีรษะแห้งนะจ๊ะ ก็พอเป่าผมเสร็จแล้วก็ด้วยปากการาชนีนะจ๊ะ มีอะไรอีก มีการหวีผมด้วยนะจ๊ะที่ต้องระวังจ้า หวีผมเนี่ยหัวยุ่งอ่ะเนี่ย หวีผมเนี่ย ไม่ควรหวีจากโคนนะจ๊ะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะ กระชาก ลากผมเราได้ เราควรจะหวีจากปลายผม เริ่มจากปลายผมเอาให้ไอ้ส่วนที่มันพันกันนะออกไปก่อน แล้วค่อยๆมากลางผม เพื่อให้ รากผมเราไม่โดนกระชากนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลย หวีที่แนะนำเนี่ยคือหวีที่เป็นแบบนี้ มันจะช่วยให้ผม ไม่พันกัน ลดการพันของเส้นผมอ่ะ มันทำให้ผมร่วงน้อยลง นี่มันคืออะไรใช่ไหม มันคือ นี่เลย พอใช้ยี่ห้อนี้ Tangle Teezer แต่ไม่รู้มียี่ห้ออื่นไหม มันเขาไม่เคยเจอ มันเคยเจอแต่แบบนี้ ก็ขอแนะนำนะคะ จะคอมเมนต์มากๆ อ๋อ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ Hair Tonic ในบางครั้ง ด้วยความเป็นคนขี้เกียจไง เพราะก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะ เพราะ Hair Tonic ช่วยบำรุงราก หนังศีรษะ นี่มันก็จะมีพวกอย่างนี้ไว้ no PEG no paraben no silicone อะไรพวกเนี้ย ใช้ด้วยถ้าเกิดใครขยันกับแพรวนะ เดี๋ยวเขาซื้อมันไม่หมดสักทีเพราะว่าขี้เกียจ อีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับคนที่ผมห่างมากๆ ก็คือ <laughs> ตอนนี้ มันจะช่วยปกปิด ความร้านของศีรษะ ความผมบางของศีรษะได้นะจ๊ะ ความจริงไอ้ตัวนี้มันใช้ สำหรับคนผมหงอก ลดปกปิดความผมหงอกของเราได้ ก็ เอาจริงๆเขาก็ใช้เหมือนกัน เพราะช่วงนี้ผมหงอกเยอะ ไม่ได้กลับไทยเลยติดโควิด ไม่กล้าย้อมผมที่นี่นะจ๊ะ ก็เลย ยอมให้ผมหงอก แล้วก็ใช้ไอ้นี่แทน โอเค ก็วันนี้ก็ ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะคะ วิธีลดผมร่วงง่ายๆแบบคนขี้เกียจ ก็ก่อนลากันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ